Hi guys, welcome to my channel. วันนี้ก็พบกับบาโกะอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้บาโกะก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบภาษาเยอรมัน ระดับ A1 ของ telc กันนะจ๊ะ ก็จะมาแชร์แนวข้อสอบ แล้วก็ทริคเล็กๆ น้อยๆในการสอบภาษาเยอรมันระดับชั้น A1 กัน ให้พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้ฟังกันนะจ๊ะ คือบาโกะต้องขอบอกไว้ก่อนณที่นี้เลยนะจ๊ะทุกคนว่าทุกอย่างมันมาจากประสบการณ์ของเราเอง แล้วก็มันเป็นเทคนิคของเราเอง ถ้ามันเกิดผิดพลาดใด ๆ อันนี้เราต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่มั่นใจว่าระหว่าง telc กับเกอเท่เนี่ยข้อสอบมันละม้ายคล้ายคลึงกันไหม อันนี้เราไม่รู้แต่อันนี้เราจะมาพูดในส่วนของ telc เท่านั้นนะจ๊ะทุกคน และก็ตัวอย่างข้อสอบที่เรายกขึ้นมาให้ในคลิปนี้มันเป็นข้อสอบตัวอย่างของในเว็บของสถาบันสอบของ telc นะจ๊ะทุกคน มันเอ่อมันเป็นแค่ตัวอย่างมันไม่สามารถไปเอาเฉลยในตัวอย่างข้อสอบเนี้ยมาไปตอบในข้อสอบจริงได้ เพราะในข้อสอบจริงก็จะเป็นในอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นดูไว้เป็นแค่ตัวอย่าง แล้วก็อย่านำไปกาในข้อสอบจริงนะ เพราะข้อสอบจริงกับข้อสอบตัวอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ลักษณะคล้ายๆกันนะจ๊ะบาโกะก็จะยกตัวอย่างมาให้แล้วบาโกะก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนี้นะจ๊ะทุกคน ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้บาโกะด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บาโกะได้ทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะทุกคน โอเค พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยจ้า ก่อนอื่นเรามาดูประเภทของข้อสอบของ telc ก่อนนะจ๊ะว่ามันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะจ๊ะ ข้อสอบของ telc แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทก็คือ หนึ่ง Hören ก็คือฟัง สอง Lesen ก็คืออ่าน สาม Sprechen ก็คือพูด สี่ Schreiben ก็คือเขียนนะจ๊ะทุกคน โดยเวลาในการทำข้อสอบทั้งหมดก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะจ๊ะทุกคน รวมถึงแจกเอกสารแล้วก็กรอกข้อมูลของเราด้วยนะ part ที่ หนึ่ง Hören หรือว่าฟังนะจ๊ะทุกคน จะมีทั้งหมด สาม part รวมทั้งหมด สิบห้า ข้อ และใช้เวลาในการทำ ยี่สิบ นาทีนะจ๊ะทุกคน สอง Lesen und Schreiben Lesen und Schreiben ก็คือ Lesen คืออ่าน und คือกับ แล้วก็ Schreiben คือเขียน อันนี้เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้แล้วใช่ไหม ก็คือเขียนกับอ่านนั่นเอง จะใช้เวลาร่วมกันนะจ๊ะทุกคน และเพราะฉะนั้นน่ะจะมัวแต่อ่านอย่างเดียวน่ะไม่ได้ ต้องเขียนด้วย เพราะคะแนนเขียนคือคะแนนสำคัญมากๆนะจ๊ะทุกคน ส่วน Lesen อ่านเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม part รวมกันทั้งหมด สิบห้า ข้อ ส่วน Schreiben เขียนจะแบ่งออกเป็น สอง part คือ part ที่ หนึ่ง มี ห้า ข้อก็คือ ห้า คะแนน ส่วน part ที่ สอง คือการเขียนจดหมายนะจ๊ะหนึ่งฉบับก็คือ สิบ คะแนน จดหมายเพื่อนๆจะต้องไปอ่านและวิเคราะห์กันเองว่าจะเป็นจดหมายทางราชการกึ่งราชการหรือว่าไม่ข้าราชการเลยนะจ๊ะทุกคน โดยเวลาทั้งหมดเนี่ยจะรวมกันเป็นทั้งหมด สี่สิบห้า นาที ทั้ง สี่สิบห้า นาทีทุกคนต้องอ่านแล้วก็ทำข้อสอบแล้วก็เขียนไปด้วยนะจ๊ะทุกคน คือมันรวมอยู่ใน สี่สิบห้า นาทีนี้ ทุกคนต้องกะเวลาเองนะจ๊ะ ส สาม Sprechen Sprechen หรือพูดแบ่งออกเป็น สาม part เหมือนกัน รวม สิบห้า คะแนน เวลาที่ใช้ก็คือ สิบห้า นาที รวมรวมทั้งหมดของเวลาในการทำข้อสอบก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาที และคะแนนของ telc เนี่ยประมาณ หกสิบ คะแนนนะจ๊ะทุกคน รวมเวลาทั้งหมดแล้วก็จะได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีนะจ๊ะทุกคน รวมกับการกรอกข้อมูลเอกสารนู่นนี่นั่น แล้วก็คะแนนทั้งหมดก็คือ หกสิบ คะแนนนะจ๊ะทุกคน โดยเพื่อนๆจะต้องมีคะแนนผ่านถึง สามสิบหก คะแนนถึงจะเป็นการผ่านการทดสอบนะจ๊ะ ไม่ใช่ สามสิบ คะแนนนะ สามสิบหก คะแนนขึ้นไปถึงจะมีการผ่านการทดสอบนะจ๊ะทุกคน เคล็ดลับในการสอบภาษาเยอรมันระดับ A หนึ่ง ฉบับบาโกเองนะจ๊ะทุกคน ฉบับบาโกเอง หนึ่ง ดาวน์โหลดข้อสอบตัวอย่างมาลองทำและพูด สอง พยายามทำความเข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรประมาณไหน แล้วก็ไปดูเฉลยว่าเราทำถูกไหม เราแปลพอจะได้ไหม พอจะเข้าใจไหม อย่าพยายามใช้ Google นะจ๊ะ พยายามแปลด้วยตัวเองก่อน แล้วถ้ารู้สึกว่าคำไหนไม่ได้เราถึงจะไปแปลใน Google โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้แปลแบบเออเหมือนผู้เชี่ยวชาญได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็เอาลักษณะคร่าวๆว่าเขาหมายถึงอะไรอะไรยังไง เพราะเราจะได้ไปตอบในคำตอบได้นะจ๊ะทุกคน สาม จำ der die das อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลย บาโกจะพูดตลอดว่าคำว่า der die das มันคือสิ่งสำคัญมากของคำศัพท์พื้นฐานให้ได้จำให้ได้ของคำศัพท์พื้นฐานนะจ๊ะ der die das เนี่ยอย่างเช่นคำว่า das Wasser หรือว่า die Lampe คือพวกนี้มันจะเป็นเพศของของสิ่งนั้นนะจ๊ะทุกคนแล้วมันจะช่วยถ้าเราจำได้มันจะช่วยให้เราได้ผันได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะผันกฎของภาษาเยอรมันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ฝึกพูดไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน สี่ หัดฟังและหัดอ่าน หัดแปล หัดพูดเยอะๆ สิ่งนี้มันจะช่วยให้เราแบบไม่คะเขินอาย แล้วมันก็จะทำให้เราออกเสียงได้ดีกว่าการที่เราไม่ได้พูดอะไรเลยนะจ๊ะ หรือไม่ได้ฝึกอะไรเลย คือทำไปเถอะ คนเยอรมันเขาไม่หัวเราะเราหรอก ทำไปเรื่อยๆ ถึงเราจะพูดผิดยังไงเขาก็เข้าใจเราอะนึกออกปะ ห้า จำหลักสูตรการใช้ nominative และ accusative และ dative ให้ได้ อาจจะไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ แต่ต้องได้ในระดับคร่าวๆ เพราะเราต้องใช้ไปในการผัน ผันคำตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ในการอ่าน ถ้าเราไม่ได้พวกนี้เวลาการผันเรื่องสิ่งของว่ามันจำนวนน้อยหรือจำนวนมาก มันก็เป็นอดีตไม่อดีตอะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะทำให้เราไม่รู้นะทุกคน เพราะอย่างน้อยเราก็ต้องจำไปให้คร่าวๆก่อนว่าคำคำนี้มันแปลว่าอะไรอะไร อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็เราก็ต้องจำไปให้ได้คร่าวๆนะจ๊ะทุกคน หก ทำบัตรคำและหัดตั้งคำถามประโยชน์ขอร้องหรือประโยคต่างๆ อย่างเช่นเราอย่างเช่นเราได้คำว่า Frühstück Frühstück แปลว่าอาหารเช้านะจ๊ะทุกคนก็คือ Was essen Sie zum Frühstück คุณกินอะไรในอาหารเช้าอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการตั้งคำถามประมาณประมาณนี้ เจ็ดเรื่องเวลาของการเยอรมันเนี่ยเราต้องจำไว้เลยนะจ๊ะว่าเวลาเท่านี้เขาพูดว่ายังไงอะไรยังไงยังไงเดี๋ยวเวลา pass hören เราจะไม่รู้ว่าเออเขาหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องตัวเลขด้วยเราต้องจำให้ได้นะจ๊ะแปดอันนี้เป็นข้อสำคัญเลยคือหัดเขียนจดหมาย หัดเขียนจดหมายคำขึ้นต้นและคำลงท้ายจงจำไว้ให้ดีๆเพราะหนึ่งมันจะเป็นการพิสูจน์เราว่าเราอ่ะได้อ่านโจทย์เข้าใจแล้วว่าเนี่ยมันหมายถึงแบบเป็นทางการนะ อันนี้มันหมายถึงกึ่งทางการและอันนี้มันหมายถึงไม่ใช่ทางการเลย มันจะทำให้เราได้คะแนนเยอะมากแล้วคะแนนมันเป็นเหมือนคะแนนช่วยเลยอ่ะการเขียนอ่ะแล้วขอฝาก trick เล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งให้เพื่อนๆนะจ๊ะคือเขียนให้ตรงคำถามนะจ๊ะ มาข้อที่ เก้า ฝึกพูดแนะนำตัวเองให้คล่องๆ อย่างเช่น เราจะไม่ใช้คำว่า ich bin เพราะเราไม่ได้รู้จักคุณครูคนนั้นเป็นการสนิทส่วนตัวเราต้องใช้ ich heiße หรือ mein Name อย่างเช่น ich heiße ก็ว่าไปส่วนชื่อนี้ ich wohne ก็ว่าไป ich komme aus Thailand ก็ก็ว่าไปนะจ๊ะทุกคนหัดพูดให้คล่องๆแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความชินแล้วเวลาเราไปพูดอ่ะมันจะไม่ได้เป็นติดๆขัดๆอะไรเลยสิบกริยาช่วยหรือกริยาวิเศษนะจ๊ะทุกคนกริยาช่วยหรือกริยาวิเศษเนี่ยมันจะเป็นอย่างเช่น will wollen sollen können mögen อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นคำกริยาช่วยเพื่อให้ประโยคประโยคนั้นสมบูรณ์เพื่อนๆต้องหัดหัดจำคำพวกนี้ให้มันได้นะจ๊ะทุกคนโอเคท้ายที่สุดนี้บาโกะก็ต้องขอฝากไว้ว่าถ้าบาโกะพูดผิดอะไรอะไรยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆแก้ไขไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าบาโกะไม่ได้เป็นคุณครูนะเรามันเป็นประสบการณ์ของเราเองอะที่แบบเราจะมาแชร์เทคนิคแบบให้เพื่อนๆฟังคือเรียนอ่ะมันจะไปอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะทุกคนคือมันจะเป็นความรู้แบบกว้างเลยแต่ว่าสอบมันจะย่อมาขนาดเล็กๆแล้วบาโกะก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าเออมันมี trick อะไรที่ต้องทำบ้างที่ต้องแบบฟิตง่ายๆเลยว่ามันต้องมีอะไรบ้างเพื่อให้เพื่อนๆได้สอบผ่านกันนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าบาโกะทำแบบนี้แล้วบาโกะสอบผ่านแล้วรู้ไหมบาโกะใช้เวลาติวแค่หนึ่งอาทิตย์กับอีกสามวันแค่นี้นะหนึ่งอาทิตย์กับอีกสามวันแต่ว่าก็ทั้งวันอ่ะก็นั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะทั้งวันนั่งเรียนอยู่คนเดียวทั้งวันเนี่ยส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็ฝากกดไลค์กด subscribe บาโกะด้วยนะแล้วก็บาโกะต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็ยังดูและยังกดไลค์กด subscribe นะจ๊ะวันนี้บาโกะก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะไปแล้วบ๊ายบาย